พบกันอีกแล้วนะครับกับชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์บางบัวทองไทรน้อยนะครับ วันนี้เรามาพบกันในรูปแบบของวิดีโอนะฮะ ก็วันนี้จะมาทดสอบ ลองให้ดูว่ายางหุ้มเพลาขับ B14 นะครับหน้ากล่องมันจะเขียนมาแค่ B12 ผมขออนุญาตเช็ดฝุ่นแป๊บหนึ่ง หุ้มเพลา เนี่ยนะฮะหุ้มเพลาขับมันถ้าบริษัทจะเขียนมาคือ B12 แต่มันใช้กับ B14 ได้มีลูกค้าหลายๆท่านไม่มั่นใจว่ามันใส่ได้หรือไม่ได้นะอันนี้เป็นหุ้มเพลาขับนอกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหัวเพลาขับนอกของ B14 มาเลย อันนี้คือเพลาขับนอก B14 NV นะครับตามนี้เลยนะครับ B14 นะอันนี้คือที่บริษัทเขียนมาเลยนะครับพิมพ์มาเลยงานของ KNK นะครับตัวนี้งานไต้หวันนะราคาไม่แพงนะครับตัวนี้600กว่าบาท หัวเพลานอกทั้งหัวนะครับ เรามาดูในชุดกันว่ามีอะไรบ้าง มียางหุ้มมา1อัน จาระบี แล้วก็ชุดน็อตชุดปิ้นล็อกแล้วก็เข็มขัดรัดเพลาสองตัวนะฮะเล็กตัวเล็กกับตัวใหญ่ แล้วก็อันนี้คือ หัวเพลาเดี๋ยวเรามาลองดูหัวเพลาตัวนี้กัน แกะเลย นี่ครับ ราคาไม่แพงนะครับงานดีนะครับเนียนๆเลยเหล็กกลึงมาดีทำดีนะครับ แล้วก็เรามาดูยางหุ้มเพลา อันนี้ของเดิมมันที่เขาแถมมาให้นะไม่ต้องไปสนใจนี้เราดูตัวนี้ ถ้าลูกค้าซื้อเฉพาะยางหุ้มอย่างเดียวทางร้านจะจัดตัวนี้ให้นะที่เป็นยางหุ้มเพลาขับนอก นะครับย้ำว่าเพลาขับนอกนะครับตัวเพลาขับในเดี๋ยวเรามา ลองกันให้ดูในคลิปต่อไปนะคลิปนี้เป็นหุ้มเพลาขับนอก B14 นะครับ แต่มันจะหน้ากล่องเขียว B12 B14 ลองกันดูว่ามันจะใส่ได้ไหม อันนี้ยางหุ้มเพลานะครับที่ร้านก็ขายอยู่ตัวละ150 บาท คือเป็นงานมียี่ห้อนะครับ เนี่ยก็จะนิ่มๆแบบนี้ ไม่แข็งนะครับยืดหยุ่นดีนะครับตัวนี้ นี่ แล้วก็จะมาพร้อมกับเข็มขัด2ตัวนะครับตัวเล็กกับตัวใหญ่ เราลองมาลองใส่กันนะครับ ผมให้ดูเราความต่างของมันจำนวนเปลาะมันมี3เปลาะเหมือนกันแต่อันนี้มันจะดูใหญ่ๆกว่า ทีนี้เวลาเราใส่เนี่ยเราดูเวลาเราใส่ถ้าเราใส่ได้หัวตรงนี้ใช้ได้ก็คือจบ นี่นะครับ ผมจะลองใส่ ก็ใส่ได้นะครับไม่ได้ยากอะไรเลย เนี่ยครับใส่ได้ นี่นะครับ ก็เข้าล็อกพอดี นี่ครับสรุปใส่ได้นะครับ ที่มันเขียนว่า B12 แล้วผมมาเติมเองว่า B14 ข้างหลังก็คือมันใส่กับ B14 ได้ นะครับเนี่ย ตรงรุ่นของมันเลย แล้วเราลองเอาอันนี้ออกอันนี้ของบริษัท JKP นะครับ นี่นะครับ อันนี้ไว้นี่ ส่วนตัวนี้ ของที่เขาแถมมาให้ที่เขาแถมมาให้ในชุดนะครับตัวนี้ เรามาลองใส่ของในชุดกันดู เนี่ยก็ใส่ได้เหมือนกันเลย เนี่ยครับ ถ้าใครสนใจนะครับยางหุ้มเพลาขับ B14 นะครับอันนี้เรามาลองให้ดูคือเพลาขับนอกนะครับส่วนตัวหุ้มเพลาขับในเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาลองกันนะครับตัวนี้หุ้มเพลาขับนอกใส่ได้นะครับใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาอันนี้ของเก่ามัน นี่หุ้มเพลาขับนอกนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาใช้ได้นะครับงานของ JKP ใช้กับ B14 ได้นะมันจะเขียนว่า B12 แล้วก็ B ผมมาเติมเองว่า B14 แต่มันใช้กับ B14 ได้เนี่ยทางเราลองให้ดูเลยว่ามันใส่ได้นะครับ คือมันใส่กันได้ นะครับ จำนวนเปลาะก็เท่ากัน เป็น3เปลาะเหมือนกันนะครับ แต่แค่ว่าตรงนี้มันจะดูใหญ่กว่านิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วเพราะเวลาไปใช้งานมันก็ แค่เนี่ย ลักษณะอย่างนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับบางบัวทองไทรน้อยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับหรือพบกันไลฟ์สดทุกๆวันอาทิตย์นะครับขอบคุณครับ